เดี๋ยวเป็นกายสุรวินผลครับ
วันนี้เจอกับใครนะ
ตะเกียบเหล็กครับ
ไม่เคยชกไหม
ไม่
ไม่เคยชกสักครั้งหนึ่งนะวันนี้กี่โล
37เป๊ะ
ไปซ้อมอยู่กับ พี่อ่านไหมอ่านสุขวิทย์นะกี่วันตอนนี้ซ้อมมา
3 อาทิตย์ได้
ชกมวยตอนนี้มันรวมๆเลยเท่าไหร่ได้
100 กว่าได้
100 กว่าเลยเหรอไอ้จ้ะล่าสุดชกกี่โล
37 ครึ่ง
วันนี้ชก
ต่อครึ่งโล
วันนี้ต่อไหม
ไม่ครับ
วันนี้37 ครึ่งเหมือนกันไหม โอ้น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
40
ซ้ายหรือขวาหรือฝีมือได้ยังไงของเราเนี่ย
มวยฝีมือเตะขวา
เห็นไหมตะเกียบเหล็กเขาสไตล์ไหน
ฝีมือเหมือนกันนะ
รูปร่างเนื้อตัวน่าจะคู่ขี้กันนะเราสูงเท่าไหร่
สูง 150
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
14
14นะคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เฮ้ยเอาฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กบุรีรัมย์ด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับ ชื่ออะไรครับ
ตะเกียบเหล็กพอละกุลครับ
วันนี้เราเจอกับ เพชรประกายไม่เคยเจอ
ครับ
วันนี้กี่โล
37ครับ
วัดเช้ามาเป็นไงบ้าง
เกินมา2 ขีดครับ
ผ่านเรียบร้อยชกมวยตัวนี้เท่าไหร่ได้
34ครับ
34 ครั้งเหรอโอ้จริงเหรอน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
39
ฝีมือหรือเข่า
ฝีมือครับ
ฝีมือเหมือนกันนะแต่ไม่เคยเห็นในคลิปก็ไม่รู้ว่าไม่ต้องดู
ครับ
วัดกันบนเวทีเราวันนี้นะ
ครับผม
ประชาถ่ายรูปใครยาวกว่า
ครับ
เราน่าจะยาวกว่านะน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
39ครับ
ต้องคุมไปเนี่ย
คุม
กี่โลได้
โล2 โลครับ
จริงนะ ยืนอย่างนี้ไม่น่าจะใช่นะเอาล่าสุดผลงานเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
แล้วก่อนหน้านั้นอีกทีนึง
ชนะคะแนนครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดเนี่ย
2ครับ
2 ไฟต์นะล่าสุดชกไว้กี่โล
37ครับ
วันนี้ก็
37
อ่ะคนจังหวัด
ปทุมครับ
เอาบอกแฟนคลับเชียร์ในเด็กปทุมเอา
ฝากชาวปทุมช่วยเชียร์ด้วยครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับ